ไบรท์โพสต์เคลียร์ปมปล่อยตัวสรยุทธลดโทษคดีไร่ส้ม ก่อนหน้านี้มีสำนักข่าวได้ลงข่าวของผู้ประกาศข่าวสาว ไบรท์ พิชญาธัญ จันทร์พุฒ โดยได้พาดหัวข่าวว่า ไบรท์เผยลดโทษคดีไร่ส้มเตรียมปล่อยตัวสรยุทธรอการกลับมา ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวไบรท์ได้โพสต์ข้อความชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่า เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด ขออนุญาตแจ้งนะคะ ว่าไบรท์มีเฉพาะไอจี ไม่เล่นเฟซบุ๊ก และไม่เกี่ยวข้องใดๆกับการลงภาพ คลิป หรือข้อความในทุกๆเพจค่ะ ไว้ถ้ามีเฟซบุ๊ก Official ของตัวเองเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ